สิ่งที่มันเหมือนกันทั้งสามแบบคือทุกแบบเขาลด carb หมดเลย ไม่มีวิธีไหนไปลดการกินโปรตีน วิธีการลดน้ำหนักบนโลกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่สองอย่างที่มันเหมือนกัน แบบแรกนะคะ คือ Carnivorous Diet นะคะ หรือว่า ซี ดี เขาจะไปลดการกินแป้ง แล้วก็ไปเพิ่มการกินโปรตีน ไปลดการกิน carb ให้มันน้อยลง แล้วก็ low carb high fat ไปลดการกิน carb ลงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มการกินไขมันให้สูงๆ แบบที่สามเนี่ยคือ ketogenic diet นะคะ คือการที่เขาลดแป้งลงนะคะ คือแทบจะไม่กินแป้งเลยนะคะ แล้วก็เขาจะไปเพิ่มการกินไขมันให้มันเยอะๆ ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกแบบเนี่ยลดการกิน carb นะคะ แบบแรกก็ลด carb นะคะ แบบที่สองก็ลด carb แบบที่สามก็มีการลด carb นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเหมือนกันทั้งสามแบบคือทุกแบบเขาลด carb หมดเลย แล้วก็สังเกตไหมคะว่าไม่มีวิธีไหนไปลดการกินโปรตีน เพราะฉะนั้นทุกแบบที่เหมือนกันที่เขาผอมได้เนี่ยเกิดจากการที่เขาไปลด carb ลงแล้วก็โปรตีนเนี่ยไม่มีการลดนะคะ คุณต้องกินโปรตีนให้ถึงไขมันเราก็ไม่กินโปรตีนเราก็ไม่กินนะคะ carb เราก็ไม่กินเรากินน้อยมากๆเลยนะคะ ร่างกายเราก็ไม่รู้จะเอาพลังงานจากที่ไหนเนี่ย สุดท้ายมันจะไปสลายเอากล้ามเนื้อมาใช้ กล้ามเนื้อเราก็จะลดลง พอกล้ามเนื้อของเราลดลงระบบเผาผลาญของเราก็จะลดลงไปด้วย หลังจากที่เราหยุดลดน้ำหนักไปนะคะ โดยที่เราสูญเสียกล้ามเนื้อไปด้วยเนี่ย น้ำหนักของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คีย์สำคัญเลยนะสำหรับของการลดน้ำหนักคือคุณอย่าให้กล้ามเนื้อหายแล้วก็การเผาผลาญเสียแค่นี้คุณก็ไม่กลับมาโยโย่แล้ว